อันไม่ได้ใส่เนื้อ อันนี้นะคะเป็น อันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะนะคะ ที่เราทอดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้อันมีเมนูสุดฮิตของฝรั่งนะคะ ที่เขาชอบทานกันเนาะมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือปอเปี๊ยะค่ะ ที่แล้วเนาะอันทำปอเปี๊ยะไปช่วยงานแต่งอะค่ะ แล้ว คือเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ทำง่ายปรุงน้อยแล้วก็อร่อยค่ะ เป็นเมนูที่ฝรั่งชื่นชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบกระเทียมนะคะ กระเทียมต้นใหญ่ๆเนาะเอามาหั่น แล้วก็แครอท กับกะหล่ำปลีค่ะหั่นไว้แล้วค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นแช่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่บดเนาะ เนื้ออกไก่บดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ ไส้ปอเปี๊ยะกันก่อนนะคะ เอาปอเปี๊ยะไป ทำปอเปี๊ยะไปให้ฝรั่งกินเนาะ เมนูนี้อันยังไม่เคยทำให้แฟนอันกินนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาจะได้กินปอเปี๊ยะค่ะ โอเค อันนี้อันใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิด ไฟไปเลย แล้วก็อันก็จะใส่ พอน้ำมันร้อนแล้วอันก็จะใส่ ใบนี้นะคะ ใบกระเทียมอะค่ะ แต่ว่าไม่ อันใส่ไม่หมดนะคะ อืม มันเหมือน ต้นหอมเลยอะกลิ่นนะ พอผัดใบกระเทียมหอมแล้วอันก็จะใส่เนื้อไก่ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ใส่แครอทนะคะ แล้วก็กะหล่ำปลี ซีอิ๊วขาว อันจะไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ จะเอาไปจิ้มน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะ ใส่ซอสปรุงรสไปหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียวนี่นะคะ แล้วก็อันจะใส่น้ำมันงาด้วยนะคะ ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ อันไม่ได้ใส่เนื้อไก่เยอะเท่าไหร่นะคะ อันจะเน้นเป็นพวกผักเนาะ โอเค ใส่รสดีไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้ลืมใส่ โอเค ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้ไส้นี่เย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปห่อเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อไส้กันนะคะ อ่า แป้งปอเปี๊ยะอันก็จะใช้เป็นตัวนี้เนาะ แบบสำเร็จมาแช่แข็งมานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันจะเอาน้ำผสมกับ น้ำผสมกับแป้งมันเนี่ยค่ะ เอาไว้แตะๆให้มันติดกันนะคะ อันจะเอากุ้งนะคะ โปะไปด้วยนะคะ ตอนเราห่อเนาะ พิเศษกุ้งไปให้ด้วย นี่จ้า ได้แล้วอันนึง นี่อันนี้กำลังพอดี ไซส์นี้กำลังสวยพอดีเลย อันนี้อ้วนเกิน
ไปไปเอาดิไป ไป มา
ยังไม่อยากไป มันเล่นไม่มีอะไรแตกตกแตกนั่นน่ะลูก
ไม่มีอะไรในแก้วดิ
อันนี้นะคะเป็นปอเปี๊ยะที่เราห่อเสร็จแล้วเนาะ ก็จะมีเล็กมีใหญ่สลับกันไปค่ะ เดี๋ยวอันจะ ซีลไว้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่แข็งค่ะ เอาไว้สำหรับทอดวันพรุ่งนี้นะคะ ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวอันเอาไปแช่แข็งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทอดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปอเปี๊ยะกันค่ะ แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
Wow, this, this looks so good. This is you no, you made this before, yeah?
อืม
Okay, go.
ใส่น้ำมันเพิ่มหน่อย เราจะไม่ละลายก่อนทอดนะคะ แต่ว่าเราจะแกะเขาออกจากกันนะคะ นะคะ ค่อยๆแกะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทอด เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงทอดเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเนาะ อันทอดประมาณสิบ อ่า อันทอดสิบสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอันจะเอาเรียงใส่ถาดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะนะคะ ที่เราทอดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเย็นตัวลงหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คค่ะ เวลากินทานอาหารนะคะ
Mm. Jú, þetta er súpa. Kemur einn.